ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อทั้งสองตัวนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงตัวอะไรก็ได้ เพียงตัวราคาเท่านั้นคือ5 Robux เท่านั้นใครสนใจอย่าลืมซื้อกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทางช่องสตังเกมมิ่งมากเลยนะครับ ที่ได้ผมนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับที่ให้ผมการกดติดตามในครั้งนี้นะครับกว่าจะกดติดตามได้ก็มียอดวิวถึง 21 คนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่มาติดตามโดยตลอดนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับคลิปคดีเด็กของเราเนี่ยได้มียอดวิวถึง 500 กว่าคนแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ไม่มีภาพเลยนะครับ ก็ มีอะไรน่าสนใจก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามี Q&A อะไรบ้างนะครับ Q&A แรกนะครับ บอกว่า พี่ชอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อะไรมากที่สุดคะ ถามไปว่ามาม่านะครับแล้วก็2เขาบอกว่า ชอบรสอะไรคะ ชอบแต่ต้มยำกุ้งมากกว่านะคะ เพราะว่าอร่อยเลยนะ แล้วก็หาซื้อได้มันง่ายแป๊บเดียวนะ ทำไมมันต้องหาซื้อเอง เพราะว่าหาซื้อเองมันก็จะง่ายแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีตามพวกแผงขายท้องตลาดทั่วไปเลยนะครับใครไม่สะดวกการ ซื้อเนี่ยก็ไปหาได้ที่ Shopee Lazada ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่มีภาพมาไม่ได้ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ จริงๆเราก็มาอัดรีบมาอัด แล้วก็จากนั้นเนี่ย มันจะมีคลิปนะครับ ของว่าได้ทำการทำยอดวิวถึงมี100กว่าคนนะครับ แล้วมาถึง Q&A ที่2นะครับ 1นะครับ ที่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะถามไปว่าใช้ Pro C Apple S3 นะครับ 2เขาบอกว่าใช้อุปกรณ์อะไรถ่ายคลิปส่วนใหญ่ก็จะเป็น Secret Record นะครับ แล้วก็3ก็มาถึง Q&A ที่4นะครับมาถามไปว่า ส่วนใหญ่ใช้กราฟิกอะไรครับมาถามไปว่าใช้กราฟิกของ Camera Master นะครับ แล้วก็ Q&A แล้วก็5สุดท้ายนะครับที่ชอบไก่ทอดที่ชอบไปเที่ยวอะไรมากสุด แล้วก็ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ ก็เลยต้องขอโทษด้วยนะครับ มาถึง Q&A ที่3ของเรานะครับเดี๋ยว1 Q&A แล้ว ที่ศึกษาอยู่โรงเรียนอะไรคะมาถามไปว่าโรงเรียนนาได้ยังทำจังหวัดสมุทรปราการของเราครับ แล้วก็ถามไปว่าตอนนี้ มีการเรียนหนึ่งการสอนไหมมีครับ แล้วก็เรียนการสอน มากพอสมควรนะครับ ต้องใช้ทักษะในการพูดนะ ก็สำคัญต้องเตรียมตัวความพร้อมที่จะไปต่อกันนะครับ นะครับ มาถึงเคียนนะครับขอบคุณครับได้มาถึงQ&Aสุดท้ายนะครับ มาถึงQ&Aนะครับ สุดท้ายของเราก็คือ พี่คะอยากทำส่วนใหญ่ทำไมต้องทำยูทูบเบอร์แล้วถามไปว่าตอนนี้เราต้องทำการลงทำการยูทูบเบอร์นะครับ ก็ขอบคุณคอมเมนต์มากเลยนะครับ ขอบคุณไม่ยังไงนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปตอน6 โมงเย็นด้วยนะครับ ก็เลยผมขอ2ช่วงดีกว่านะฮะมันจะสะดวกในการถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวลงตอน6 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวขออัดก่อน ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยครับ อย่าไปซื้อเสื้อทั้งสองตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงนะพี่ตัว5 บาทนะครับที่มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ